เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเล่นยิงซอมบี้กัน อ่า ยิงซอมบี้นี่คือคืนที่หนึ่งนะ อ่า คืนที่หนึ่ง เราจะเล่นเป็นหนึ่ง อี พี เท่ากับห้าวัน อ่า ประมาณนั้น เพิ่งแบบเวลามันไม่พอไงทุกคน เราต้อง ตอนแรกผมถ่ายไว้นะ แต่มันต้องมีการปรับเปลี่ยนหน่อย เพราะว่าเวลามันไม่พอนะ มันแบบทำคลิปเกินสิบห้านาทีไม่ได้ไง นี่คือผลเสีย โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ไป ใช้ปืนพกด้วย ยิงไวๆ ยิงขามันแล้วค่อยเตะหัวมันแล้วกัน นี่คือทำให้ง่ายที่สุด โห ต้องให้ทันนะ ต้องให้ทันครับ เออ ประมาณนี้ครับ ตายละ <coughs> เราจะเล่นห้าคืนนะ ห้าคืน ได้ไหม ช่วยนะ ดูดิ ทำนี้ก็เตะไปเลยดิ เตะไม่เลี้ยงอ่ะ โอเค เกมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ ใครอยากจะเล่นเกมเนี้ย บอกให้พิมพ์มาเลยว่า ขอเกม เอ้ย ขอชื่อเกมนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็จะส่งชื่อเกมไว้ที่คอมเมนต์นะ ให้ให้เพื่อนคอมเมนต์มานะครับ ด่านพวกนี้ง่าย ยังไม่ค่อยยากเลย เราต้องเล่นแบบ safe ๆนะ ถ้าเกิดว่าเราตายครั้งเดียวคือ ทุกอย่างคือจบ ตายครั้งเดียวคือทุกอย่างเราจบ ผู้เล่นมาคือจบ ต้องระวังนะ เนี่ย เตะหัวได้เลย ไอตัวพวกมัน มันคือยิงขาแล้วเตะหัว นี่ ไอไอไอนั่นของพวกเนี้ยคือ ไอพวกที่มันใส่หมวกกันน็อกแล้วกัน มัน มันจะอ่อน อ่า ให้ ให้เรายิงขามันไอพวกใส่หมวกกันน็อกหน่อย วัยรุ่นหมวกกันน็อกหน่อย ให้เรายิงขามันแล้วทีนี้แล้วก็กดเตะ มันก็จะเป็นการแบบเตะหัวออกอ่ะ น่าจะง่ายที่สุดแล้ว บางตัวก็ใช้ปืนยิงเลย อึดจัง อึดจังครับพี่ เราต้องแบบเดินออกมาเรื่อยๆนะ ค่อยเผลอให้ทัน เพราะไม่งั้นคือถ้าเกิดว่าเราแบบมีซอมบี้เยอะคือเราจะจน มุมเลย นี่คือข้อได้เปรียบนะ อันนี้คือ อี พี สอนเล่นหรือเนี่ย เหมือนสอนเล่นเลย เดี๋ยวขอซื้อก่อน ขอซื้อก่อน อ๋อ ซื้อไม่ทัน นี่นี่ได้ละโห ก็ว่าอยู่ใช้ปืนอะไรกิ๊กก็ นี่ต้องปืนอย่างนี้ อย่างนี้สะใจเลย อย่างนี้คือสะใจเลย เรียบร้อย อันนี้คือตายแล้วเนี่ย เตะ ร้อย ตูนคอมโบ แล้วก็เวฟที่ ยิงก็ยิงขาเลย มันมันเป็นแก๊งหมวกกันน็อก บางถ้าเป็นนั่นก็ไม่ต้องยิงมันหัวมันก็ได้นะ แบบยิงเอาแต่ยิงตัวก็ได้แต่มันก็ตายเองเลยไอ้พวกใส่กันน็อกอะ ถ้าทุกคนแบบมีเวลาเล่น ถ้าเกิดว่านั่นก็แบบ เดินออกไปเรื่อยๆเลยอะเดินคือเดินไปเรื่อยๆเลยอะ พวกเปิดแมปไงบางบางทีเราเวลาเราจนมุมอะอย่างผมจะเดินไปเรื่อยๆงั้นคือเราจะจนมุมผมจะเดินไปก่อน แล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยนี่นะ ให้ให้คิดว่าเราแบบไกลแล้วแล้วก็กดเลย ไม่ต้องห่างมาก็ได้ เอาให้แบบเราหนีได้ก็พออ่ะ อ่านี่คือเทคนิค บางอย่าง ไม่สำหรับเล่น ไม่รู้ว่าอยู่อะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันตาย เราก็จะเห็นเป็นไอ้นี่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 อ่าไอ้นี่แล้วก็เราก็กดไปต่อ อ่า บางครั้งถ้าเกิดว่าซอมบี้เข้ามาเรื่อยๆก็เริ่มถอยหลัง มันจะมีไอ้พวกพ่นแบบนั่นด้วย ทุกคนน่าจะหลบได้อยู่แล้วแหละมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันยาก ก็เดินเดินเดินออกมาให้มันเลยศพปุ๊บแล้วค่อยกดต่อ อ่า อืมเวฟคือ เวฟกับเวฟ ซอมบี้วิ่งเร็วแล้วก็วิ่งเร็วมากแล้วคน พวกวิ่งเร็วเราต้องหา ที่ไกลๆอ่ะไกลๆเลยไม่งั้นเรา เราวิ่งเดิน ไอ้พวกเด็กเรียน ตาย นี่ โอเค สำหรับนี้คือ อี พี หนึ่งนะครับ